สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เจ้หงส์ ชาแนล ค่ะ มือเจ้หงบัง อันนี้ขายดีมากนะคะ ร้านเพื่อนเหมือนกัน อันนี้ขายลูกชิ้น
ยิ้มจะรออยู่แล้วอ่ะคนหล่อ
อันนี้ขาย อุ้ย
ไปเลย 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 วางไอ้นั่นได้อยู่ ไปเลย จะได้ไม่ต้อง
นี่นะคะ ตามนี้ตามป้ายนะ เจ๊ลอน
เขามีตรงนี้อีกเพื่อน นี่เดินมาอีกนิดนึง
ถ่ายยูทูบดูด้วย นั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชม ช่องเจ๊หงส์ นี่คือร้านค้าในยูทูบ โอเค ขอบคุณทุก อันนี้ก็คือวงเวียน แตงโม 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 ไปลงติ๊กต็อกแล้ว สาวเจ้า
เพิ่งไป วันนี้เขาออกมาช่วย แต่เขาไปไอ้นี่อีก